โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ ท่านกำลังรับชม NOTES TV นะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในเกม Hide.io นะครับ ก็ จะมาแค่เป็นครั้งที่สองแล้วเทคสองนั่นเอง โอเค เริ่มเกมกันเลย อ่าและเป็นทีมซ่อนแอบนะครับผมและเป็นอ่า อะไรเนี่ยกล่องนะ อ่าเข้าตรงไหนดีวะ อือ เข้าไหม ไม่เนียนไม่เนียนไม่เอาไม่เอา นี่ต้องตรงนี้ เนียนไหม เออต้องเข้ามาแอบนะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ล็อกไว้ก่อนนะเนียนไม่เนียนไม่รู้ คือถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เฮ้ย อย่าขวางสิ โอเค น่าจะเนียนอยู่นะ <laughs> ทำไมแอบตรงนี้กันเยอะจัง โอเคครับผมก็ พยายามให้อยู่รอดนะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมผมเลเวลหนึ่งนะ ก็ไม่ต้องสงสัยเลย ผมเริ่มเล่นใหม่อ้าว อ่าแอบขึ้นนะ โอเค ผมได้เริ่มเล่นใหม่แล้วผมก็คือตอนนั้นน่ะ Music Live ผมยังอยู่ไงแต่ตอนนี้ผมลบไปแล้วก็ เลยต้องโหลดเล่นใหม่เพราะตอนนั้นพื้นที่ผมไม่พอ โอเค ไม่เป็นไรครับเลเวลหนึ่งก็เลเวลหนึ่ง เราจะมาลุ้นกันว่าเพื่อนเราจะชนะหรือ ทีมตรงข้ามจะชนะนะครับ แม่งโคตรเนียนกันเลย แอบแน่โคตรเนียนอะ ด่าอ่าด่าของเกมเนี้ยที่ผมว่ายากที่สุดน่าเป็นพวกอะไรพื้นที่รกร้างนะเพราะมันแบบ ของก็จะกระจายไปหมดอะ พื้นที่แอบก็เยอะอ้าว อันนี้เขาเรียกว่าเข้าแล้วก็ เข้าแล้วก็เน็ตกากแล้วครับผมเลยต้องหลุด โอเค เราเปิดมาคลิปมาแล้วก็โดนเลย อ่าขออนุญาตพักคลิปสักครู่ครับเอ้ยสักครู่ครับห้องน้ำแป๊บนึงโอเคนะบายเดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแค่ต่อ โอเคแล้วก็มาต่อกันเลย วันนี้ว่า อ่า ไปห้องน้ำมาแป๊บเดียวเองนะครับผม ก็ประทานโทษนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลย คือผมต้องรีบเล่นนะ เพราะงั้นแบตผมหมดแน่นอน เพราะแบตผมเสื่อมแล้ว อะไรเอ่ย อ๋อ อัพโหลดคลิป เสร็จสมบูรณ์ จะ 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 อีกขอเล่นตาหนึ่งนะครับผมก็จะพอละ บายได้ไหม อยากให้เริ่มเกมเร็วๆจังเลย ผมก็จะอัดไม่เกินประมาณ ยี่สิบ นาทีครับผม เพราะมันลงนานมากสำหรับเกมนี้ มันก็นานทุกเกมมาวะ นะ โอเค ไม่ต้องพูดถึงมัน เราเล่นกันดีกว่า เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เพื่อนเราเป็นไรเอ่ย โอ้ย อะไรยังเลยเนี่ย รู้แล้ว รู้แล้วว่าอัพลงเสร็จแล้วไงจะเป็นอะไรอ่ะ เออ อย่างที่บอกนะผม ผมชอบเห็นคนเกรียนนะ แบบไปแอบหน้าห้องเขาแล้วก็เข้าไปในห้องเงี้ย เพราะมันไม่ค่อยมีเข้าไปไง จะมีแค่บางคนสองคน บางคนนั่นแหละที่จะ อ่า รู้อ่ะ เบาเสียงนิดหน่อย เสียงดัง โอเคครับ ทีมซ่อนหาชนะนะครับผม เอ้ย เออ ถูกแล้วทีม ทีมซ่อนหาชนะครับผม โอเค เรามาด่านกันเตี้ยนะครับผม เราจะลุ้นกันว่าเราจะเป็นทีมซ่อนหรือทีมหา อ่า ทีมตามหานะครับ ตามหาแล้วก็ต้องมาสำรวจหน้าห้องก่อนว่ามีอะไรบ้าง เพราะมันมีพวกเกรียน โอเค นี่มีเตียงนอนสองชั้น เตียงนอนชั้นหนึ่ง มีตู้ มีอะไร กระดาษ แล้วก็มีตู้ โอเค อ่า อันนี้มีกล่องสาม สามใบเท่านั้นนะในเนี้ย มีเตียงฟ้าหนึ่งอัน นี้หนึ่งอัน หีบสมบัติหนึ่งอัน อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เตาแก๊สเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไห เป็นโหลหรือไหนะครับผม แล้วก็ไม้ โต๊ะไม้ โหลไหต้องติดกันนะ อ่า โอเคครับ ไหนละ หาละ มาไง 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 ผมรู้แล้ว เดี๋ยวค่อยวิ่งเข้ามาหาครับผม รอให้นั่นไปก่อน อย่าต่อยมั่วสิ อ่า เฮ้อ ไม่โดน ไอ้ ไอ้ อันเนี้ยไม่ใช่ นี่ไง จำได้ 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 ไม่มี จ๊ะเอ๋ อ่า อันนี้ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ เออ อืม ยากจริงนะด่านนี้นี่ก็ยากพอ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 กับไอ้นี่เลย อะไรนะไอ้ด่านนั่นน่ะ ไอ้ด่านพื้นที่รกร้างอ่ะพอพอเอ้ย เอ้า ไม่มีไม่ใช่เหรอ ลืมหมดแล้ว ค่อยหาไว้ครับผมไม่ต้องไปรีบร้อน เออไม่เจอเลย มันโดด หายจะมีแค่สองสามใบใช่ไหม ลองมาดูในนี้ทีหนึ่งเพื่อมันมาแอบกัน ไม่มี โอ้ยผมไม่ค่อยชินด่านเท่าไหร่นะถ้ามันเป็นบางด่านก็ผมก็อาจจะชินบ้าง ไม่กล้า กลัวโดน หัวใจเยี่ยมเอ้ย นักรบศพ เอ้ยหาไม่ทัน ว้าย หมดเลย โอเคผมจะเริ่มอีกตานะครับผมก็จะพอละพอเดี๋ยวแบตหมดก่อนแบตผมเสื่อม นี่ไงพื้นที่รกร้างโอ้โห สวรรค์จริงๆ สวรรค์จริงๆด่านยากซะด้วยต้องจำแล้วอย่างเงี้ย ก่อนอื่นครับหน้าห้องเหมือนเดิม มีโต๊ะมี ที่นอนนะ เฮ้ย งานโทษครับแมวกัดกันครับผมแมวบ้านผมเองนะ พอดีว่าทางบ้านเพิ่งให้ค่าไปนะครับ ห้องพยาบาลมีอะไรไหม คืออันเนี้ยมีอะไรแปลกๆคนพยายามดูดีๆครับผมว่ามันสมควรไหมที่จะอยู่ตรงเนี้ย โอเคได้เวลาละ เฮ้ย อ๋อที่ดังหนู ฉุกเฉินเหรอ ฉุกเฉินในห้องน้ำหรืออะไร ไม่รู้อ่ะ เพื่อ ไม่ได้จำซะด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็จริงๆเลย ไป เย่ โอ้ย มันมันไม่มีมันไม่มีในนี้มันไม่มีในนี้ อืม อืมเยี่ยม สิบเอ็ดตัว หายากเหมือนกันนะ อุ้ย ไม่เจอได้ไง มันอยู่ไหนอีกหนอ มีรถเคว้งคว่ำ โอเคไปดูชั้นบนกัน ขึ้นสิพวกขึ้นไปสิขึ้น เออ เล่นยากขึ้นเย็นจัง ฉุกเฉิน ฉุกเฉินคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ ว้าวเยอะเลย ไม่หาไปแล้ว โอเคครับผมก็ จบกันนาทีนะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กันนะผมที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย